ท่อนเพลงก่อน ก็คือ song form นี่แหละนะครับ ท่อนเพลงเนี่ย เอาแบบอธิบายง่ายๆโอเคครับมาถึง ในหัวข้อของ three line concept นะครับก็คือ 3 แนวทางในการสร้างทำนองนั่นเองนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ต้องลงลงมาก็ต้องขึ้นนะครับ Shape ตรงนี้แล้วกันนะครับว่า motif ที่สำคัญจะเป็นยังไงนะครับเล่นเป็นประโยคเลยนะครับแล้วค่อยมาดูว่า motif คืออะไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างการเล่นโดยมี motif แบบ ประมาณนี้นะครับเป็น motif ที่เราต้องการทีนี้ใช้ rhythm change Articulation เนี่ยก็ เป็นการสร้างสำเนียงให้กับการเล่น ทุกอย่างที่เล่นเนี่ยจะสื่อถึงอารมณ์ได้หมดเลยนะครับ ผมรวมทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับเล่นไปเดี๋ยวผมจะอธิบายข้างบนแล้วกัน ยาวเลยนะครับ